เทวดามีปีก
นี่แหละครับ
จานเสียงเทวดามีปีก
อ่าอันนี้แหละ
พศสองสี่สี่ห้า
ใช่
สองสี่สี่ห้าโอ้โห ร้อยกว่าปี
ร้อยกว่าปี
อืม
นะครับ
เกิดขึ้นโดย
อีมิลเบอร์ไลเนอร์
อีมิลเบอร์ไลเนอร์
อีมิลเบอร์ไลเนอร์เนี่ยคนนี้แหละเป็นคนที่ทำให้เกิดแผ่นเสียงคนแรกของโลก
อ๋อเหรอคะ
ครับคือคนที่ประดิษฐ์เลย
ชื่ออีมิลเบอร์ไลเนอร์
ใช่เบอร์ไลเนอร์
คิดค้นการบันทึกแผ่นเสียงรูปร่างก็คือหน้าตานะคะของ
ใช่
แผ่นบันทึกเสียงหรือว่าสมัยก่อนเรียกว่าจานเสียงแผ่นแรกที่บันทึกเสียงในประเทศไทยนะคะ จะเป็นแผ่นที่มีขนาดเล็กกว่ารูปร่างหน้าตาที่เราเคยชินในปัจจุบัน
ใช่
นะคะขนาดนี้
ครับ
พี่พฤกษ์เรียกว่าแผ่นคืบค่ะ เพราะว่าขนาดประมาณคืบหนึ่งจริงๆนะคะ
ใช่ นะครับ
แล้วเลขที่อยู่ตรงนี้คือเลขเลขบอก
รหัสกระบอก
รหัสของกระบอก
ใช่ต้องอธิบายนิดนึงว่าตอนที่เขามาบันทึกเสียงที่สยามเนี่ยเขาใช้กระบอกเสียงบันทึกเสียงก่อน
ค่ะ อืม อืม
แล้วเอากระบอกเสียงเนี่ยกลับไปทำแผ่นโตกราฟหรือลอกลายเสียงเป็นแผ่นเสียง
ค่ะ ค่ะ
อ่า
แล้วก็บนบนแผ่นเสียง
เล่นกับเครื่อง
เครื่องนี้โดยเฉพาะเลยใช่
นี้โดยเฉพาะค่ะ
นะและเครื่องนี้หายากมากๆนะครับ
โอ้
ในโลกนี้มีสภาพสมบูรณ์เนี่ยไม่ไม่ถึงสิบเครื่องแล้ว
ไม่ถึงสิบเครื่องเหรอคะ
ครับผมใช่
แล้วพี่เพิ่งมีกี่เครื่องคะ
มีเครื่องเดียวครับ
มีเครื่องเดียวเหรอคะ
และก็ได้มาจากพิพิธภัณฑ์ในแคนาดาด้วย
ได้มาจากพิพิธภัณฑ์ที่แคนาดาอีกทอดหนึ่ง
ครับ เพื่อที่จะมาจัดแสดงในประเทศไทยเท่านั้นห้ามซื้อขายเด็ดขาด
ค่ะ แต่สมัยก่อนมีแผ่นอันนี้สมัยรัชกาลที่ห้าแสดงว่าก็ต้องมีเครื่องเล่นกระบอกเสียงตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
ครับ ใช่ มีเครื่องนี้ ครับ อันนี้เป็นแผ่นเสียงเครื่องเล่นจานเสียงใช่อ่าฮะ
เครื่องเล่นจานเสียงแต่ว่าไม่ไม่มีแล้ว
สี่ร้อยสี่สิบเก้า
ไม่ได้เก็บ อืมร้อยกว่าปีค่ะ
นะครับ ครับนะครับ
พี่พฤกษ์บอกว่า แผ่นเสียงที่เก็บไว้เนี่ยนะคะ สามารถเล่นให้เราได้ฟังได้ด้วย แต่ว่าจะเล่นกับเครื่องเล่นที่เป็นเครื่องเล่นรุ่นแรกอีกเช่นเดียวกัน
ก็คือว่าเราจะต้องไขลาน
ไขลาน
ใช่
อ๋อ ยังใช้ไขลานอยู่
ใช่ไขลานคือตัวนี้
อืม อันนี้มี เครื่องเล่นนี้รุ่นแรกใช้วิธีไขลานค่ะนี่คือลานที่อยู่ด้านหลังเครื่อง
ไขด้านหลัง อ่าด้านหลังเครื่องรุ่นใหม่จะไว้ด้านข้างแล้วนะครับแล้วก็ไขหลังแล้วก็
อืม
สังเกตดีๆนะครับว่าแผ่นเสียงเนี่ยมันจะต้องไม่ชนกับลานหลังเพราะฉะนั้นมันจึงต้องเป็นเป็นแผ่นคืบเดียวอย่างที่ผมบอก
อืม
ถ้าใหญ่กว่านี้มันจะชนกับตรงนี้แล้วมันหมุนไม่ได้
ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วเราก็ปล่อยลาน
ไขแล้วก็ปล่อยลาน
ครับ เสียงที่เกิดขึ้นนี่คือเสียงของหม่อมส้มจีนนะครับในสมัยรัชกาลที่ห้า
เป็นเสียงเพลงไทยเดิม
ใช่ครับเพลงลิ้นลากระทุ่ม
อินทิรากระทุ่ม
อ่าลิ้นลิ้นลากระทุ่ม
ลิ้นลากระทุ่ม คุยได้ไหมหน้าได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วครับ
อันนี้คือบันทึกจากการแสดงสดเหรอคะ
เอ่อสมัยก่อนเนี่ยวิศวกรนะครับคือทีมเฟสไคเบิร์เนี่ยนำทีมวิศวกรมาพร้อมกับกระบอกเสียงโตๆเลยนะฮะเขาก็จะมาวางแล้วก็มีเครื่องอัดของเขาแล้วเขาก็จะรูดม่านชั้นหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
และให้นักดนตรีนักร้องอยู่ข้างหน้า
เล่น
เขาจะไม่ให้นักร้องนักดนตรีไทยเนี่ยมองเห็นเขาทำงานเลยเพราะเป็นความลับขั้นสุดยอดของทางทีมงานเขา
อืม อ๋อเหรอ
จะต้องทำทุกอย่างผ่านม่าน และไม่มีไมโครโฟนคือต้องเล่นกันอย่างหนักหน่วงเลย
เล่นหนักอืม
ครับแล้วก็อัดเสียงลงไป
อืมถ้ามองในแง่คุณภาพเสียงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็จะมองว่ามีเสียงแทรก
ครับ เสียงซ่า
หรือเสียงไม่ไม่ชัดบ้าง
ใช่
แต่ถ้าคิดว่าร้อยร้อยกว่าปีที่แล้วทำได้ขนาดนี้เนาะ
ร้อยกว่าปี มหัศจรรย์นะครับ
มหัศจรรย์มากอ่ะ
ใช่แล้วก็ไม่ได้มีทุกประเทศนะครับที่ฝรั่งจะเดินทางไปบันทึกเสียงในประเทศนั้นๆเราเนี่ยเป็นแค่ไม่กี่ประเทศในโลกที่ฝรั่งยอมเดินทางไปบันทึกเสียงนอกประเทศ
ค่ะ อ่า อืม ใช่ คือคือเป็นเป็นเสียงเพลงไทยเดิมที่ได้ยินเสียงเสียงร้องของนักร้องค่อนข้างชัดนะคะ
ครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงเครื่องดนตรีไทยแยกชนิดได้เลยนี่เพลงเดียวใช่ไหมคะเพลงเดียวบันทึกไว้หลักการทำงานยังไงคะ
ใช่เพลงเดียวครับครับใช่ เออจริงๆในนี้จะมีลานนะ
ลานค่ะก็ที่เราต้องไขลาน
ใช่ใช่นะก็คือลานเนี่ยมันจะเป็นตัวเก็บพลังงานจลน์ที่เราเราหมุนไว้เป็นพลังงานศักย์พอเราปล่อยปั๊บก็คลายพลังงานอีกทีหนึ่ง
ข้างนอกอืม เราหมุนไว้ ค่ะ อืม
ก็เหมือนกับว่า
ลานข้างในก็จะหมุน
หมุนแล้วก็มันจะขับให้ตัวตัวจานเนี่ยหมุน
อ๋อจานหมุนค่ะ
ใช่นะเสร็จแล้วสิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยนอกจากลานคือเข็มเนี่ยแหละครับ
อันนี้คือ ค่ะเข็มนี้เข็มนี้เราเรียกว่าอะไรคะเครื่องที่อ่าน
นะเข็ม เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยคนโบราณเรียกเข็มตะปู
ที่ เข็มตะปูเหรอ
เออก็คือว่ามันจะเป็น
อ๋อหน้าตาเหมือนตะปู
ใช่มันเป็นเข็มเหล็กนะ
ตัวนี้คือตัวที่อ่านเสียงที่บันทึกไว้ถูกไหมคะ
ใช่ครับผมเพราะว่าเข็มเนี่ยมันจะแทรกลงไปในร่องซึ่งตาเรามองไม่เห็นเล็กมาก
เข็มตะปูนี่เอง ร่องเสียง
ใช่
อ๋อร่องที่อยู่บนแผ่นเสียง
ใช่
อ่า
นะแล้วก็ร่องเสียงเนี่ยขอให้ขอให้เราจินตนาการนิดนึงมันจะคดเคี้ยว คดเคี้ยวซิกแซกอย่างแรงเลย
อ่าค่ะแล้วแต่เสียง
ใช่แล้วเข็มเนี่ยพอมันลงไปในร่องปั๊บเนี่ยมันจะกระแทกด้านข้างที่มันคดเคี้ยว
อ่า ค่ะ อืม
เหมือนรถบัมป์อะ <laughs> การกระแทกด้านข้างเนี่ยมันทำให้เกิดเสียงขึ้นมา
อืม ค่ะ อ
เพราะฉะนั้นืเสียงแต่ละเสียงที่ออกมามันจึงลักษณะของการคดเคี้ยวที่ต่างกัน
ม ค่ะ
และความเร็วรอบมันก็ยิ่งสีเข้าไปอีกมันก็จะออกมาไปเรื่อยๆ
อ่า ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือหลักๆก็คือมีต้องมีตะปูตัวนี้
นะ ตะปูหรือว่าอ่าเรียกว่าหัวเข็ม
อันนี้ ตัวที่ หัวเข็มที่จะใช้อ่านเสียง
อ่า อ่านะครับ
อุ้ยหยิบออกมาได้ด้วย
ได้นะครับ
โอ้ขอจับหน่อย
ครับ
เป็น
อ่าและและนี่เป็นเข็มพิเศษด้วยนะครับ
เข็ม ตัวเล็กๆแบบเล็กแหลมมาก
ใช่เราเรียกว่าเข็มหัวเห็ด
เข็มหัวเห็ด
ครับมันเป็นตะปูหัวเห็ดสังเกตดีๆมันจะมีหมวก
มีหมวก
ใช่
อ๋อ
เขาเชื่อว่าเอ่อเข็มโบราณแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เสียงเนี่ยมันรวมรวมกันก่อนมันหนักแน่นขึ้นแล้วค่อยส่งมาที่ตัวแผ่นบางๆในนี้เราเรียกว่าแผ่นไดอะแฟรม
ค่ะ อืม แผ่นนี่ถ้าเผื่อต่อทำหายสมมติ
นะ ทำหายครับ
ทำหล่นหายไปเลยตอนนี้
หายไปเลย
อันนี้เครื่องนี้เล่นไม่ได้หรอ
ก็ได้แต่ดูครับ
เก็บไว้เป็น ของในพิพิธภัณฑ์เท่านั้น ไม่น่าเชื่อนะคะคุณผู้ชมว่าตะปูเล็กๆเพียงตัวเดียวตัวนี้แหละค่ะที่จะเป็นหัวใจสำคัญของเครื่องเล่นหีบเสียง ถ้าไม่มีตะปูตัวนี้ที่อยู่คู่กับเครื่องเล่นเครื่องนี้แล้วนะคะเครื่องเล่นนี้ก็ไม่สามารถเล่นแผ่นเสียงอีกต่อไปได้แล้วค่ะ อันนี้คือแผ่นเสียงที่ถือว่าเป็นยุคแรกที่สุดของประเทศไทยที่ได้บันทึกลงไป
ครับ
แล้วก่อนที่จะเกิดเป็นแผ่นเสียงอีกล่ะคะ มีการบันทึกเสียงเกิดขึ้นในโลกไหมคะ
เอ่อก่อนที่จะเป็นแผ่นเสียงนะฮะเราก็มีครับเราเรียกว่ากระบอกเสียง
ค่ะ ค่ะ กระบอกเสียง
ใช่และ
ที่เป็นชื่อของพิพิธภัณฑ์เนี่ยเหรอคะ
<laughs> ใช่ครับผม
งั้นแสดงว่ามีเก่ากว่าแผ่นเสียงอีก
เก่ากว่าแต่เชื่อไหมครับคนไทยไม่เข้าใจคนไทยนึกว่าแผ่นเสียงนี่เก่าที่สุดในโลกแล้ว
ค่ะ ไม่เข้าใจค่ะ อ่าใช่ค่ะก็เข้าใจว่าอย่างนั้น
นะฮะ ใช่แต่กระบอกเสียงเนี่ยมันเริ่มมีตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เลย
สองพันสี่ร้อยยี่สิบ
ต้นรัชกาลที่ห้า
หนึ่งร้อยสามสิบปีอย่างต่ำ
ใช่ถูกต้องหนึ่งร้อยสามสิบปี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สยามก็ไม่น้อยหน้าอีก
ค่ะ
ชาวบ้านชาวช่องต่างประเทศมีอะไรเครื่องจะต้องมาที่สยามเป็นเครื่องบรรณาการทันทีนะครับเพราะฉะนั้นกระบอกเสียงก็เลยเข้ามายังกรุงสยามด้วย
ค่ะ ค่ะ
นับตั้งแต่ Edison เนี่ยประดิษฐ์สำเร็จเลย
ตั้งแต่รุ่นเดียวกับประดิษฐ์เลยเหรอคะ
ใช่ครับผมเอ่อผู้ที่ประดิษฐ์คือโทมัสอัลวา
ค่ะ
Edison
ค่ะ
ประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าให้เราใช้จำได้ใช่ไหมครับแต่ว่าเครื่องนี้เขาผลิตก่อนอีก
ใช่ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเขาประดิษฐ์กระบอกเสียงด้วย รู้แต่ผลิตหลอดไฟฟ้า
อ่าฮะแต่กระบอกเสียงนี่มาก่อนนะฮะมาก่อนสองปีเลย
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วยังมีอยู่เหรอคะ
มีครับ
ขอชมเป็นบุญตาหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
หน้าตาจะเป็นยังไงคะ
นอกจากจะให้ชมเป็นบุญตาแล้ววันนี้จะให้อัดกระบอกเสียงจริงๆเหมือนหนึ่งร้อยสามสิบปีด้วย
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ครับ
ค่ะ ได้ได้